ไม่มีที่อยู่ หลานผมเจ็ดคนและลูกด้วยทั้งหมดสิบสอง
หาไฟหาน้ำ
สิบสองชีวิตนะครับ
แต่ว่าพวกเราก็ช่วยเหลือตัวเองก่อน
ขอเทศบาลเขาไปกางเต็นท์อยู่ที่หน้าเทศบาลเขาบอกว่าไม่ใช่
คือ พอได้ที่ดินแล้วก็ดีใจ ก็เลยช่วยเหลือตัวเองโดยการที่ว่า
ผมไม่มีที่อยู่ ผมจะไปอยู่วัดทางกรรมการวัดไม่ให้อยู่
เอ๊ะจะปลูกอะไรก่อนดีก็ปลูกมันพอปลูกมันได้ก็
จนกระทั่งได้มาสมัครเป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนที่นี่
ได้ ได้เจาะบ่อบาดาล เจาะบ่อบาดาลก็
ผมก็ติดตามมาตลอดครับ
ก็ ก็ไม่ต้องขาดน้ำจากบ่อบ้านอ่างมันก็ผัก
จนกระทั่งว่า วันที่ สิบเอ็ด
ก็ คือด้วยความมานะของตัวเอง
พฤษภา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ได้มามอบ
แล้วพอดีบจทได้ยื่นมือเข้ามาช่วย
ที่ดิน ผืนนี้ให้ทำกิน
ดีใจมาก ตอนนี้ดิฉันก็มีความเป็นอยู่
ไปก่อน เพราะว่าตอนนั้นยังไม่
ขึ้น เมื่อปีที่แล้วได้บ่อ
ยังไม่มี
ปีนี้ปีที่สองที่เช่าเนาะ
สัญญาเช่าซื้อให้อยู่ทำกินไปก่อน
สัญญาเช่าแล้วสัญญาเช่าสองปีเนาะ
ผมดีใจมาก
พอปีที่สอง
ผมก็มายกกระท่อมอยู่
ฉันก็ได้
พาลูกพาหลานมาอยู่ที่นี่ครับ
ปูนแล้วตอนนี้เดี๋ยว
ขุดบ่อน้ำได้อาบนิดนึง สักประมาณสักสองเมตรนะครับ พอได้อาบได้กินได้ใช้ ไฟก็ไม่มียุงก็เยอะครับ ทีนี้ก็ ใช้ ไฟฉายยากันยุงจุดนอน บางวันก็กางเต็นท์นอนที่แปลงครับ แต่ตอนนี้ผมมีกระท่อมอยู่ มีสระน้ำ มีปลา มีผัก มีทุกอย่างไม่ต้องซื้อครับ เมื่อก่อนซื้อทุกอย่าง ตอนนี้ทุกอย่างไม่ต้องซื้อ อยากกินปลาแหไปหว่าน อยากกินผักเดินไปหยิบที่ ริมกระท่อม อยากกินอ้อยเดินไปตัดที่ฝั่งบ่อ ตอนนี้มีทุกอย่างครับ มีความสุขมากครับ ผมอยากให้ หน่วยงานของรัฐหรือว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเนี่ย
มีบจท
ให้มีโครงการนี้ตลอดชั่ว
ช่วยเรา
นานๆเลยครับเพราะว่า คนในประเทศไทยตอนนี้ ขาดที่อยู่อาศัยเป็นล้านๆคนผมรู้ครับ บางคนต้องเล่ร่อน ไปอยู่ตามวัดก็มีครับ บางคนต้องไปอาศัยเขาอยู่ ทีนี้ผมอยากว่าถ้าทางบจธท่านได้จัดการหน่วยงานนี้ได้อยู่ยั่งยืนตลอดไป ผมคิดว่าคนไทยทุกคนในฐานะที่เกิดมาบนแผ่นดินไทย จะได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง สัก หนึ่งตารางเมตร หรือว่าหนึ่งงานก็ยังดีครับ ผมขอขอบคุณครับ ขอบคุณท่านครับ